สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับเชฟนกแก้วสายฟู้ดการกินไม่ทำไม่จ่อยนะครับ มาในช่องแร๊พเปอร์การเกษตรนะครับ วันนี้นะครับ สำหรับพ่อแม่พี่น้องนะครับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับท่อมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหางกั้งหรือว่าก้านแดงนะครับ ตอนนี้นะครับ มีแล้วนะครับที่บ้านเดื่อนะครับ ตำบลบ้านเดื่อของเรานะครับ มีจำหน่ายแล้วนะครับ
แม่ว่าท่านเอาต้น
นี่นะครับ
ได้นี่แม่ยืดได้บ่
จากใต้เลยโดยเฉพาะนะครับ มาจากสุราษฎร์ป่ะ
เลือกได้มันบ่
โอ้นครศรีธรรมราชนะครับ นี่นะครับ มีพันธุ์ก้านแดงแรงเยอะนะครับ แล้วก็หางกั้งนะครับ มีทั้งหมด2สายพันธุ์นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ ใครสนใจนะครับก็ มาแล้วครับ ช้าอดหมดนะครับ ปลูกก่อนรวยก่อนนะครับ พี่น้องนะครับ ปลูกก่อนรวยก่อนนะครับ ปลูกก่อนรวยก่อนนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ติดตาก็มีนะครับ นี่ครับ นี่ต้นจากเมล็ดพันธุ์ก็มีนะครับ แต่ถ้าปลูกจากเมล็ดพันธุ์จะแข็งแรงนะครับ เพราะว่ามีรากอย่างนะครับ นี่ครับ ใครสนใจก็ นะครับ ได้สวยๆเลยนะครับ ใครสนใจก็มาดูได้นะครับ ที่ถนนหนองคายพลพิสัยนะครับบ้านเดื่อนะครับบ้านเดื่อนะครับ ตรงข้ามกับ หน้าโรงเรียนบ้านเดื่อนะครับ นี่ครับ สนใจก็ มาเลือกชมกันได้